แต่ว่า พี่ก็ อยากทำให้ดีที่สุดอยากให้คนแบบ มาร่วมส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายอ่ะ
เห็นว่าพี่เอ๋เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังนิดนึง ว่า
พี่เมฆเขาเข้าโรงพยาบาลล่าสุดวันที่สิบแปดอะค่ะคือแต่ก่อนหน้านั้นอะคือวันที่สิบห้าเนี่ยแกก็แบบ เหมือนแบบ น้องน้องเขาเล่าให้ฟังว่าพี่เมฆหยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งช่วงที่พี่ออกไปรับเละรับเด็กแล้วพี่ก็รีบกลับบ้าน พอกลับไปถึงเนี่ย พี่น้องเขาก็แบบ กระตุ้นให้ฟื้นก่อนตอนแรกพี่ก็ยังแบบ คิดว่าเขาอาจจะแค่แบบค้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อแต่พอหลังจากวันนั้นปุ๊บอะเขาก็แปลกไปอะไรเงี้ยคือเขาก็จะเรียกหอมตลอดเวลาแล้วก็บอกรักบอกรักบอกว่า เขารักนะรักนะอะไรเงี้ย แล้วก็ เออ เรียกหอมตลอดเวลาแล้วเขาก็ ทำอย่างเงี้ยอยู่สองสามวันแล้วเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยมากเลย พี่ก็เลยคิดว่าเขาเหนื่อยจากแผล นึกว่าเขาเหนื่อยจากเอ่อ เข้าโรงพยาบาลล่าสุดเนาะ ที่ไปให้น้ำเกลือนึกว่าเขาเพลีย พี่ก็บอกให้เขานอนเหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็นอนแล้ววันที่สิบแปด จู่ๆเขาก็มีอาการเกร็ง แล้วพี่ก็เรียกฉุกเฉิน หลังจากวันนั้นพี่ก็กับเขาก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเขาก็ไม่มีสติอีกเลย
ซึ่งตอนที่พี่เมฆพูดว่าเออเหนื่อยพูดบอกรักอะไรเงี้ยตอนนั้นพี่เอ๋อยู่ในใจ
ก็ สังหรณ์เหมือนกันค่ะว่าแบบมันผิดปกติเพราะว่าปกติพี่เมฆไม่เคยบ่นเหนื่อยอืมพี่เมฆจะพูดกับพี่เสมอว่าให้สู้ไปด้วยกันนะ สู้อีกนิดเดียวก็จะหลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งตอนนั้นสภาพจิตใจเรายังไงพอพอเขาพูดประโยคเหล่านั้นมา
เราก็ใจไม่ดีแล้วค่ะอืมแต่ก็เราก็ไม่คิดว่าเขาจะไป คือแค่ใจไม่ดีคิดว่าเขาคงแบบ อาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้อาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ยอืม
ที่ผ่านมาอาการพี่เมฆอาจจะทรงๆทรุดๆมาตลอดอะค่ะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้คือมันผิดปกติไปจากทุกๆครั้งใช่ไหมคะ
จริงๆเขาก็ อืม พี่เมฆอ่ะก่อนหน้านี้เขาดีดีขึ้นช่วงหนึ่งแล้วเขาก็เออเหมือนมีแผลเยอะเขาก็เลยไปให้ให้เลือดกับให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลสายไหมเนอะตอนคืนแรกที่เขาไปอ่ะเขาเขา เขาบอกว่าเขาฝันว่ามีคนบอกให้เขาอะลูดออกให้หมดเอาออกให้หมด
แผล
ใช่แล้วเขาก็เลยไปลูดผิวหนังตัวเองออกหมดเลยขาแขนแบบเป็นแผลเต็มไปหมดเลยแล้วก็ พี่อ่ะตื่นขึ้นมาพี่นึกว่าเขาแบบ เป็นอะไรเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้นอนอยู่แล้วพี่ก็เฝ้าเขาพอเดินไปดูปุ๊บมันเลือดท่วมเตียงเลยพี่ก็เรียกพยาบาลเข้ามาดูปรากฏว่าถุงที่ให้เลือดเนี่ยก็ถูกดึงออกหมด แล้วเขาก็บอกเขาก็พอมีสติเขาบอกเขาขอโทษแล้วเขาก็ยังหัวเราะเลยเขาบอกเขาฝันเขาฝันว่ามีคนบอกให้เขาลูดออกให้หมดเขาก็เลยลูดออกให้หมดหลังจากวันนั้นมาเขาก็เป็นแผลทั้งตัวเลยค่ะอืม
ก็คืออาจจะเป็นที่มาในการติดเชื้อ
ใช่อืม
ซึ่งคุณหมอบอกไหมคะว่าภาวะการแบบนี้มันเกิดจากอะไรเมื่อช่วงเมื่อคืนนี้ค่ะ
เมื่อคืนนี้มันเกิดจากเอ่อตอนแรกก็ประเมินว่ามันมีการติดเชื้อในในกระแสเลือดเพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายเขาสามสิบหกองศาตลอด แล้วก็เอ่อ ความดันเขาตกหัวใจเขาเต้นช้าลง แล้วก็น้ำเริ่มท่วมปอดแต่ว่าด้วยความที่ความดันเขาตกเนี่ยมันไม่สามารถ เอ่อ รีดน้ำออกจากปอดได้ อืมมันเป็นภาวะที่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปล่อย พี่ก็อยู่กับเขาทั้งวันเมื่อวานอืมอยู่จนเขาไป
แต่มีแค่ช่วงจังหวะอ๋อ
อยู่จนเขาไปค่ะ
ตอนตอน ช่วงที่พี่เมฆไปพี่เอ๋บอกอะไรกับพี่เมฆ
พี่ก็ หมอก็ให้พี่เข้าไปคุยอ่ะพี่ก็ บอกกับเขาว่าให้เขาสู้ แต่ถ้าสู้จนแบบ มันห้าปีเนาะมันยาวนานเขาสู้มาตลอดอยู่แล้ว พี่เมฆก็สู้มากเลยแล้วก็ พี่เมฆจะแบบคิดถึงครอบครัวตลอดแล้วพี่เมฆก็บอกว่าเออเนี่ยสู้เพื่อพี่นะพี่ก็เลยบอกว่าเออ ให้สู้ให้ถึงที่สุดแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหว ถ้าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยพี่ก็พักนะ อืม
เมื่อวานได้พูดประโยค
พูดค่ะบอกว่าถ้าถ้าไม่ไหวก็ ก็พอแล้ว
แต่เหมือนเมื่อกี้พี่เอ๋พูดบอกว่าพี่เอ๋ไม่คิดว่า จะเป็นช่วงนี้
ก็วันเมื่อวานนี้คุณหมอบอกพี่บอกตั้งแต่เช้าค่ะว่าอาการนี้มันเสี่ยงมันอันตรายมากแล้วก็พี่ทำเรื่องจะส่งตัวไปจุฬาเนาะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ความดันเขาตกลงเรื่อยๆมันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไม่ได้แล้วทางนู้นก็ไม่กล้ารับทางนี้ก็ไม่กล้าส่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันมันเกิดจากอาการของเขามันมันแย่ลงอะไรเงี้ยอืมพี่ก็เลยเริ่มแบบ แล้วพี่เห็นเขาเขาเหนื่อยด้วยล่ะร่างกายเขากระตุกตลอดอะไรเงี้ยอืม
มันมีไหมคะภาวะที่เรารู้สึกว่า ถ้าเขาเหนื่อยมาก มีความคิดนี้อยู่บ่อยไหมช่วงเวลา
เพิ่งมาเป็นช่วงหลังอะค่ะเพราะว่าช่วงหลังเขาเจ็บมาก เขาเจ็บแล้วเขาเหนื่อยแล้วเรารู้สึกว่า เรารักเขานะ รักรักแบบเราทำให้เขาได้ทุกอย่าง อืม พอวันที่มันมัน มันทรมานมากๆอ่ะเราก็รู้ว่าเขา เขายังห่วงเราอยู่ อืมพี่ก็ต้องเป็นคนบอกเขาว่า พี่ไหว เขาจะถามตลอดว่าแบบเออพี่ไหวไหม เออดูแลในบ้านคือแบบ ทุกอย่างมันคือภาระของพี่มาตลอดเนาะเขาก็ถามพี่เสมออะไรเงี้ย เออ พี่ว่าที่เขาฝืนเพราะเขากลัวพี่ไม่ไหว แต่พอหลังๆพอพี่บอกเขาพอพี่ออกสื่อบ่อยว่าพี่ไหว พี่ทำได้อะไรเงี้ยเออไม่ต้องห่วงเขาก็คงหมดห่วงอืม
สิ่งที่อยากบอกพี่เมฆที่สุดเลยตอนเนี้ยค่ะถ้าแบบอย่างอย่างที่เรารู้กันเราทราบว่าพี่เมฆ
เราห่วงห่วงทุกอย่าง ตอนนี้ค่ะพี่เมฆอยากบอกอะไรพี่เมฆ
ก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงแล้ว ขอให้แบบไปภพภูมิที่ดี พี่เมฆทำดีที่สุดแล้ว พี่เมฆอดทนเพื่อครอบครัวมาเยอะมาก เป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดีของลูก แล้วก็พี่เมฆสร้างเป้าหมายให้ลูกตลอดเวลา ก็จากวันนี้ไป สิ่งที่พี่เมฆแบบต้องการพี่จะสานต่อ อืม พี่ก็จะทำทุกอย่างให้ลูกพี่ดีที่สุดอะค่ะ ในฐานะแม่คนหนึ่ง ในฐานะเมีย ในฐานะแม่ จากวันนี้ไปพี่ก็จะทำทุกอย่าง อืม
ต่อจากนี้พี่เอ๋วางแผนครอบครัวยังไงบ้าง
วางแผนคือก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาจะมีอาการหนักพี่วางแผนเปิดบริษัทเพิ่ม เราก็คุยธุรกิจเพิ่มไปแล้ว เราก็คือเริ่มมีการดิวกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทใหม่ก็เปิดแล้วด้วย เปิดแล้ว แล้วกำลังจะแบบไปเปิดบัญชีจะทำนู่นทำนี่ แล้วเขาก็มาทรุด อืม
ทราบว่าเพื่อนๆในวงการเหมือนกำลังที่จะทำคอนเสิร์ต
ค่ะ
อืม ลอง
คืออันเนี้ยที่พี่ต้องบอกกันว่า ด้วยความที่พี่เมฆเป็นหัวหน้าครอบครัว เมื่อก่อนเขาเคยหาเงินได้เนอะ
ค่ะ
พอวันที่เขาป่วยแล้วเขาหาไม่ได้เขาเครียดมาก อืม อย่างที่บอกเขาไปหยิบยืมเพื่อนมั่งพี่น้องมั่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาคิดว่าเขาต้องรับผิดชอบ จนวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาพี่ก็ให้เขา take action ของเขาจนจนที่สุดแล้ว แล้วพี่ก็บอกเขาว่า เดี๋ยวพี่รับต่อเอง พี่ก็เริ่มทำจริงๆพี่ก็เป็น back ให้เขามาตลอดแหละ แต่พอเขาเริ่ม
ค่ะ
เหนื่อยเนอะเราก็เข้ามาทำด้านหน้าแทน แล้วเราอะไรที่เอ่อเขาเคยทำไว้พี่ก็ทำต่อ แล้วพี่ก็ทำเพิ่ม เพื่อที่จะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวอยู่แล้ว แต่ในส่วนของเขาอะเขาก็มองว่าเอ่อเขาก็ได้คุยกับพี่หนุ่มเนาะ
ค่ะ
แล้วพี่หนุ่มเขาก็เลยบอกว่าเอ่อในการเพื่อนช่วยเพื่อนเพราะเขารู้ว่าพี่เมฆอะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ายาและค่ารักษาตัว
ค่ะ
ซึ่งบางคนบอกค่ายาพี่เมฆไม่ได้แพง แต่ค่าดูแลเขาอะแพง เพราะด้วยความที่เขามีแผลทั้งตัว ทุกอย่างของเขาต้องพาสเจอร์หมด ดังนั้นถ้าใครเคยไปสัมภาษณ์พี่ที่บ้านก็จะเห็นอุปกรณ์ของเขาค่อนข้างเยอะ คืออุปกรณ์ของเขาคือค่าใช้จ่าย ซึ่งคนที่รู้คือคนใกล้ตัวพี่หนุ่ม พี่ไปหรือเพื่อนๆสนิทที่เคยมาบ้านเขาก็จะรู้ว่ามันหนัก เอ่อ ซึ่งพี่เมฆอ่ะ พี่ไม่เคยให้รับรู้รายจ่าย แต่พอเขาเริ่มมารู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มมีความเครียด พี่หนุ่มเขาก็เลยหาทางออกว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่แบบจะช่วยพี่เมฆรักษาตัว พอพี่เมฆเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลเอกชนนะเนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ถูกอยู่แล้วอะ
ค่ะ
พอมันขึ้นหลักแสนปุ๊บพี่เมฆก็จะเริ่มแบบเครียด พี่พี่หนุ่มก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องเครียดหรอกเพราะงานคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวจัดมาก็มา support นู่นนี่นั่น เขาเข้าโรงพยาบาลไปทั้งหมดสามรอบอะค่ะ อืม
แล้ว จากนี้มันคอนเสิร์ตจะยังอยู่ดำเนินการ
ก็ยังจัดปกติค่ะยังจัดปกติอยู่
ยังจัดปกติ
แต่ก็เอ่อหลังจากที่เสร็จพิธีของพี่เมฆเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ พี่เมฆมีมีคำพูดอะไรถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้บ้างไหมคะว่า
เขาขอบคุณเพื่อนๆในวงการบันเทิงเสมอค่ะ พี่เมฆอ่ะ อืม เอาจริงๆคือถ้าไม่ป่วยเขาก็ไม่คือรู้เลยว่ามีคนรักเขามากขนาดนี้ อืม เพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด แล้วเขาเป็นคนพูดไม่ค่อยระวังด้วย คือเป็นคนพูดไม่ค่อยคิดแต่เขาเป็นคนจริงใจมากนะคะ จริงๆเนี่ยบางทีเจตนาการพูดของพี่เมฆกับคนฟังอาจจะไม่ได้แบบ ชอบใจ แต่พี่เมฆพูดเสมอว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ดีเลย ณวันเนี้ยพี่ขอให้แฟนคลับทุกคนที่ฟังอยู่อโหสิกรรมให้พี่เมฆเนาะ พี่เมฆอ่ะ เขาอยากอโหสิกรรมด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป ก่อนเขาจะล้มอ่ะเขาก็พูดกับพี่เนาะเขาจะสัมภาษณ์ เอ่อวันเนี้ยพี่ก็เป็นตัวแทนเขา ขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ คิดว่าคำพูดของพี่เมฆไปแทงใจ คิดว่าคำพูดของพี่เมฆมันทำให้แบบบั่นทอนแต่จริงๆแล้วอะ เพื่อนพี่เมฆทุกคนที่รู้จักพี่เมฆเนาะถ้าพี่เมฆไม่ ไม่ดีในในในระดับที่เพื่อนรักได้อะก็คงไม่มีใครร่วมมือกันจัดเนาะคอนเสิร์ต เอ่อ พี่เมฆเขาอยากจะขอบคุณศิลปินทุกคนที่ร่วมมาในวันนั้นด้วยนะคะเขาอยากเขาจริงๆอ่ะเขาบอกกับ พี่น้องทุกคนเลยว่าเขาจะไปคอนเสิร์ต แล้วพี่ก็บอกเขาสภาพเนี้ยมันไปไม่ได้แต่เขาก็ยังแบบจะถามหมอว่าเขาจะไหวไหมเขาจะฟื้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พี่เอ๋คะกับการที่เราสู้เคียงข้างมาตลอดเนี่ยค่ะความรู้สึกตอนนี้กับกับสิ่งที่ผ่านมาเราอยากให้อยากฟังความรู้สึกของพี่เอ๋
พี่ทำเต็มที่แล้วอะค่ะแล้วพี่ก็เชื่อว่าสิ่งที่พี่ทำมันทำให้เขาไปได้อย่างสงบ อืมเพราะเราก็สร้างกำลังใจมาตลอดเราก็พยายามสร้างพลังบวกกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้แบบหลายๆคนที่ท้ออะมีกำลังใจพี่เมฆพูดเสมอว่าสังคมสมัยเนี้ย มันบั่นทอน แล้ว คน หลายๆคนก็ท้อ เขาก็เลยอยากเป็นแรงบันดาลใจอยากให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ไม่ท้อแล้วเขาสู้ แล้วพี่ก็อยากให้ คนรักสมัยใหม่อ่ะคิดให้ให้ให้เหมือนกันก็คือว่า เวลาเวลามันตกมันล้มอ่ะแล้วอยู่เคียงข้างกันเวลามีความสุขก็ต้องย้อนกลับไปคิดว่าไอ้ช่วงที่เราทุกข์อ่ะ มันมันขนาดไหน แล้วก็ ความรักที่ฉาบฉวยอ่ะพี่ว่ามันมันอยู่ไม่แน่นเนี่ยค่ะอืม ดังนั้นถ้าเกิดแบบหลายๆคนเห็นพี่กับพี่เมฆเป็นตัวอย่างพี่ก็อยากจะบอกว่า มันคุ้มเพราะมันเป็นความสุขทางใจแล้วมันส่งต่อไปถึงลูกด้วยลูกก็รับรู้อืม ค่ะ
พี่เอ๋คะรบกวนนิดนึงสอบถามเรื่องความรู้สึกของคุณแม่นิดนึงว่าพี่เมฆเนี่ยพูดเสมอว่าแม่อยู่เคียงข้างเสมอ ในวันที่ก่อนพี่เมฆไปพี่เมฆได้มีการฝากฝังคุณแม่หรือได้มีการพูดอะไรกับคุณแม่ไหมคะในตอน สภาพจิตใจของพี่เมฆเป็นยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆวันที่คุณแม่กลับไปอ่ะ ไม่กี่วันพี่เมฆก็แบบ มีอาการช็อกเนาะ แล้วก็จริงๆอ่ะ คุณแม่พี่เมฆอะจองตั๋วเครื่องบินคืนนี้ มาอยู่แล้วเพราะว่าเขาตั้งใจว่าวันคอนเสิร์ตเขาจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เมฆ แต่คือเมื่อคืนมันปุบปับเขาก็เลยตีรถกันมาจากจากกระบี่ก่อนเลยอะค่ะอืม แต่จริงๆพี่เมฆไม่ได้ฝากฝังพบพี่ก็คงคิดว่าเขาก็คงไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นน่ะอืม
ขออนุญาตถามถึงน้องๆได้บอกอะไรกับน้องๆรุ่น
ค่ะ หมายถึงว่าพี่เมฆเหรอคะ
พี่เอ๋จะบอกอะไรกับรุ่นลูก
บอกพี่
อ๋อ
บ้าง
ก็ พี่จะเป็นทั้งพ่อกับแม่ให้เขาอะค่ะไม่ต้องกลัวในเรื่องการศึกษาก็ดีในเรื่องชีวิตพี่จะทำเต็มที่เหมือนสมัยที่พี่เมฆอยู่ เอ่อพี่จะทำให้มากกว่าเดิมอืมพี่จะทำให้มากกว่าเดิมแล้วก็จะเป็นทั้งพ่อกับแม่ให้เขาดังนั้นพี่อยากให้เขาเข้มแข็งอืมเพราะว่าสิ่งที่พ่อเขาปูไว้อะพี่เชื่อว่า เขาเห็นแล้วก็ เขาจะเข้าใจครอบครัวอืม
น้องไม่ถาม
ค่ะ
มีถามคุณพ่อไหม
เมื่อเช้าค่ะเขาถามแต่เขาคงพอรู้แล้วเพราะว่าเขาเห็นพ่อเขาอาการ ทรุดลงน้องมาร์คก็จะถามว่า ทำไมป๊าอาการแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจนพอมา เอ่อพี่เมฆเสีย พี่ก็บอกกับเขาเขาก็ อึ้งไปแป๊บหนึ่งแต่เขาก็เสียใจแหละพี่ก็รู้ว่าเขาก็เสียใจ เขาก็ไม่กินเลยนะ น้องมาร์กอะตั้งแต่เมื่อ เมื่อเมื่อเช้าปกติเขาจะเป็นคนแบบทานเยอะนะเขาก็ไม่กินจนถึงตอนนี้เขาก็พยายามเข้มแข็งแหละอืมเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นแบบ หลักแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วอย่างน้องป่านนะคะที่ล่าสุด
น้องน้องแมมใช่ไหมคะ น้องแมมอ่ะเขาดูแลพี่เมฆแต่พี่เมฆป่วยปีแรกเลยคอยเช็ดแผลคอยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาจะเริ่มเขาจะเรียนรู้เขาจะรู้จากการดูแลแล้วเขาก็บอกพ่อเขาเสมอว่าเขาอยากเป็นนักแสดงพ่อเขาก็จะบอกเดี๋ยวป้าหายแล้วป้าสอนอะไรอย่างเงี้ยอืมคือเขาจะพูดคุยกันตลอดเวลาค่ะดังนั้น น้องแมมเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่อืม เขาก็เลยจะจะเข้าใจแต่ว่าเด็กมันมีความเสียใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาโตแล้วเขารู้แล้วอะค่ะอืม
แต่คือณวันนี้พี่เอ๋ ก็พร้อมที่จะแข็งแรง ไหวไหมคะพี่
จริงๆเอาตรงๆพี่ไหวเป็นช่วงๆอ่ะ พอพี่คิดถึงเรื่องที่แบบ พอพี่คิดถึงพี่เมฆอ่ะ พี่ก็ไม่ไหว แต่พอพี่มองไปที่ครอบครัวมันก็ต้องไหวไงอืม จริงๆพี่ไม่ได้เก่งเลยนะเออพี่ไม่ได้เก่งพี่อยากจะปล่อยโฮพี่อยากจะแบบ อยากจะกอดศพเขาไว้ อยากจะอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่ แต่พี่รู้ว่ามันจะยิ่งทำให้คน รอบตัวเขาพี่น้องเขา แม่เขา ลูกๆมีความเครียด รวมไปถึงพ่อแม่พี่ ที่เขาก็กลัวว่า เพราะว่า ห้าปีที่เขาป่วยพี่ไม่เคยห่างเขาเลย พ่อแม่พี่เขาก็จะกลัวกลัวพี่จะแบบ จะไปตามเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าบอกตรงนี้เลยป้ามาไม่ต้องกลัวเอ๋ไม่ไปตามพี่เมฆหรอก เพราะเอ๋มีหน้าที่ที่ต้องดูแลลูกอยู่เอ๋จะ ดันลูกให้ไปดีที่สุด ค่ะอืม
เราจะช่วยสานฝันน้องยังไงบ้างคะกับการที่จะเข้าสู่วงการตามความฝันของเขาอะ
น้องมาร์คมีเรียนร้องเพลงกับเอ่อ พี่เก่งทัชยะอยู่แล้วอะค่ะเออแกเรียนกับพี่เก่งอยู่แล้วแล้วก็เอ่อพยายาม ไปคอนเสิร์ตการกุศลบ้างอะไรบ้างคือพี่เก่งก็จะมี plan ของเขาอยู่แล้วแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนี้น้องมาร์คก็จะร่วมร้องเพลงด้วยอืมค่ะส่วนของน้องแมมเนี่ยเขาอยากเรียนการแสดงพี่ก็ว่าเอ่อพี่จะหาที่เรียนการแสดงที่ดีๆแล้วก็เหมาะกับน้องแมมน้องเมิร์ดอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะให้เขาเรียนการแสดงค่ะอืม
โอเคค่ะเพิ่มเติมไหมคะโอเคไหมคะ โอเคนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ